ธีการฉีดอินซูลินด้วยตนเอง สังเกตวันหมดอายุข้างหลอด ลักษณะอินซูลินว่ามีการเสื่อมสภาพก่อนใช้หรือไม่ ล้างมือทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง เช็ดจุกยางอินซูลินด้วยแอลกอฮอล์แพดและรอแอลกอฮอล์แห้ง สวมใส่หัวเข็มในแนวตั้ง ให้ปลายเข็มอยู่ด้านบน สำหรับอินซูลินชนิดขุ่นหรือแขวนตะกอนก่อนใช้ทุกครั้ง ให้คลึงปากกาบนฝ่ามือไปมา ในแนวนอน หรือแกว่งปากกาขึ้นลงอย่างช้าๆ อย่างน้อย 20 ครั้ง ห้ามเขย่าปากกา เพราะจะทำให้เกิดฟองอากาศ ต้องไล่ฟองอากาศทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนหัวเข็ม หรือหลอดอินซูลินใหม่ ปรับหมุนขนาดอินซูลินไปที่ 1 ยูนิต กดปุ่มฉีดยาจนกว่าจะเห็นหยดยาอินซูลินจากปลายเข็ม ฉีดอินซูลินเข้าชั้นใต้ผิวหนัง บริเวณที่สามารถฉีดอินซูลินได้ ได้แก่ หน้าท้อง แขน และขา ตั้งขนาดอินซูลินตามแผนการรักษาของแพทย์ ทำความสะอาดผิวหนังด้วยแอลกอฮอล์แพดและรอให้แอลกอฮอล์แห้งก่อนฉีดยา แทงเข็มตั้งฉากกับผิวหนัง จนมิดเข็ม เดินยาอินซูลินอย่างช้าๆ และลงน้ำหนักมือให้เท่ากันอย่างสม่ำเสมอ จนถึงเลข0แล้วนับค้างไว้ 1-10 ช้าๆ หลังจากผู้ป่วยฉีดยาอินซูลินเสร็จแล้ว สวมปลอกเข็มกลับอย่างระมัดระวัง ปิดปลอกปากกาอินซูลินและเก็บไว้ในที่ที่สะอาด เราสามารถเก็บปากกาอินซูลินไว้ในที่มีอุณหภูมิ 25-30 องศาเซลเซียส ในกรณีที่อินซูลินเรายังไม่มีการเปิดใช้ จะเก็บในตู้เย็นที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสค่ะ